ที่พัทยา หญิงสาวคนหนึ่ง ถูกแฟนทำร้ายโยนแมวจากชั้
ค่ะ โยนแมว
น 21อ่ะ ฮะ ยังไง
อ่ะ
เดี๋ยวต้องตามดูเรื่องนี้ ฮะ ยังไง อ้าว
คือตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์อะค่ะ หลังจากที่พี่สาวของคนโพสต์เนี่ยถูกแฟนทำร้ายร่างกายอย่างหนักแล้วก็โยนแมวลงมาจากชั้น 21 ด้วยจนแมวซึ่งปกติมันได้ฉายาว่าแมว 9 ชีวิตเนี่ยแมวชื่อน้องมินจูเสียชีวิตเลยนะคะเพราะมันสูงมาก 21 ชั้น
21 ชั้นมันยังไงก็ไม่ไหวน้อง
โอ้น้องสาวบอกทำร้ายพี่ฉันปางตายก็มากพอแล้วแต่นี่โยนแมวลงมาจากชั้น 21 จิตใจยังเป็นคนเป็นมนุษย์อยู่ไหมแมวมันผิดอะไรถึงได้ทำแบบนี้ขาดสติแค่ไหนเนี่ยมันควรไหมคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำขนาดนี้แล้วก็บอกว่ามินจูก็คือแมวเนี่ยค่ะมินจูต้องไม่ตายฟรีคนแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคมโหดเหี้ยมเกินคน แล้วก็เป็นภาพนอกจากน้องมินจูแล้วก็เป็นภาพพี่สาวของผู้โพสต์ค่ะที่นั่งร้องไห้กอดร่างไร้วิญญาณของแมว ที่เธอรักเนี่ยค่ะเพจมูลนิธิ Watchdog Thailand โพสต์ข้อความเลยค่ะบอกว่าเจ้าของแมวแจ้งความแล้วนะคะ Watchdog Thailand จัด 3 ข้อหาหนักก็คือทำร้ายร่างกายโดยมีอาวุธมีดทารุณกรรมสัตว์แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์คือจะแจ้งข้อหาบุกรุกเนี่ยไม่ได้เพราะว่า2คนอาศัยอยู่ด้วยกันและทะเลาะกันแล้ว ฝ่ายหญิงเนี่ยวิ่งหนีเข้าห้องด้วยความกลัวเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมีมีด แล้วมินจูแมวน้อยอยู่ข้างนอกก็เลยกลายเป็นมินจูนี่แหละเป็นผู้ที่ต้องถูกสังเวยชีวิตถูกจับโยนลงมาจากชั้น
โอ้ย
21 ค่ะ
โอ้ย จริงๆเป็น LGBT ใช่ไหมแฟนอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นสาวหล่อค่ะก็เดี๋ยวตำรวจเมืองพัทยาจะเข้าตรวจสอบห้องพักแล้วก็จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
นักข่าวได้ถามไปที่เจ้าของแมว
บอกยังไม่สะดวกในการให้ข้อมูลค่ะ
ก็เลยถามไปที่ตำรวจพัทยา ได้ทราบว่าเกิดเหตุที่คอนโดชื่อดังแห่งหนึ่งย่านพัทยาเหนือใช่ไหม น้องสาวของเจ้าของห้องบอกเจ้าหน้าที่ว่าพี่สาวทะเลาะกับแฟน ตั้งแต่คืนก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าพี่โทรมาขอความช่วยเหลือกับน้อง บอกว่าผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสาวหล่อเนี่ยทำทรัพย์สินเสียหายแล้วโยนแมวออกนอกคอนโดทำให้แมวตาย ขณะที่ผู้ก่อเหตุออกมาโพสต์ชี้แจงบอกว่าไม่ได้โยนเหรอ
แค่อยากจะอธิบายไม่ได้แก้ตัวอะไรมันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วในห้องก็มีคนอยู่สองคนไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่าในห้องเป็นยังไงที่บอกว่าเราสองคนทะเลาะกันหนักมากยอมรับว่าทำร้ายร่างกายแฟนจริงแต่ไม่ได้จะฆ่าแมวเรื่องแมวที่ต้องตกลงไปตายเนี่ยก็รับผิดกับตำรวจรับทุกข้อหาไปแล้วแค่อยากจะอธิบายว่า ตอนที่แมวจะตกลงไปเนี่ยนี่เป็นคนอุ้มแมวเพื่อจะเอามาประชดประชันแฟนเฉยๆจะขู่ให้เขายอมเดินมาคุยด้วยดีๆแต่แฟนก็กลัวแหละเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ออกมาคุยด้วย
แล้ว
ส่วนตัวตอนนั้นโมโหมากแล้วตอนนั้นเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ตะโกนเรียกแฟนเสียงดังมากเพื่อให้เดินออกมาคุยกันดีๆแล้วในช่วงที่ตะโกนหนักๆอ่ะเหมือนน้องแมวจะตกใจแล้วกระโดดออกจากอกค่ะบอกกระโดดออกจากอกจริงๆนะคือเราอุ้มเพื่อจะขู่ใช่ไหมคะให้เขาออกมาคุยแต่เขาไม่ออกมาแมวตกใจเสียงเรายืนอยู่ตรงหน้าต่างมันก็เลยกระโดดออกไปตกลงไปจากชั้น 21
แล้วตอนที่ตกลงมาแฟนก็ไม่เห็นว่าตกลงไปยังไงเราโยนจริงหรือเปล่าตอนนั้นก็ตกใจมากยืนยัน
ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าน้องเพราะนี่ก็รักแมวเหมือนกันอยู่กับเขามาก็รักไม่เคยเกลียดหรือคิดจะทำร้ายเลยถ้าฆ่าเนี่ยคงคิดวิธีอื่นไปนานแล้ว
แล้วก็ขอโทษเจ้าของแมวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวนี่ ท่านผู้ชม เรื่องนี้มันเป็นดราม่าสะเทือนจิตใจทาสแมว และจริงๆ ทะเลาะกันยังไงก็ไม่ควรจะไปลงแม้กระทั่งการอุ้มมาขู่เนี่ย แมวมันก็เป็นไม่ได้มันตกใจแต่แค่อุ้มมาขู่มันก็ไม่ควรไหมเขาไปเกี่ยวอะไร อ้าว